จะส่งสินค้ากันค่ะคุณลูกค้าจ๋าจัดส่งสินค้ากันนะคะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะคุณลูกค้าค่ะพร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งจ้าพร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งนะคะให้กับคุณลูกค้าทุกท่านเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกท่านเลยนะคะวันนี้นะคะจัดส่งสินค้านะคะไปที่นะคะจังหวัดสมุทรปราการค่ะอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการค่ะขอบพระคุณคุณพี่นะคะคุณพี่พรประภานะคะคุณพี่พรประภานะคะสั่งตัดเสื้อลิซ่าสั่งตัดเสื้อลิซ่าสีขาวโอโม่ค่ะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าใส่อกเท่าไหร่คุณลูกค้าแจ้งเข้ามาได้เลยนะคะคุณลูกค้าค่ะนี่ไงใส่ง่ายใส่สบายใส่ง่ายใส่สบายค่ะคุณลูกค้าค่ะเป็นคอวีคอวีแขนกลีบบัวคอวีแขนกลีบบัวนะคะคุณลูกค้าขาเนี่ยค่ะ คอวีแขนกลีบบัวสวยๆน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะคุณลูกค้าขาเนี่ยค่ะสวยๆงานตัดเย็บพรีเมียมให้เลยค่ะงานตัดเย็บพรีเมียมให้เลยนะคะคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าลองดูตรงชายแขน ดูตรงชายแขนดูตรงชายเสื้อก่อนนะคะจะเป็นการสอยมือจะเป็นการสอยมือทั้งหมดนะคุณลูกค้าค่ะเราไม่ได้ใช้จักรวิ่งนะเราไม่ได้ใช้จักรวิ่งนะคะคุณลูกค้าขางานพรีเมียมงานพรีเมียมเลยค่ะคุณลูกค้าขานี่ค่ะสวยมากนะนี่ค่ะ เดี๋ยวให้ดูให้ชมก่อนนะนี่ค่ะคุณลูกค้าค่ะบริเวณชายแขนเสื้อนะคะบริเวณชายเสื้อนะคะบริเวณนะคะนี่เลยค่ะชายแขนนะเห็นไหมใช้เป็นงานสอยมือใช้เป็นงานสอยมือเก็บงานพรีเมียมเก็บงานพรีเมียมมากๆค่ะคุณลูกค้าค่ะดูตรงชายเสื้อก่อนนะนี่ค่ะคุณลูกค้าค่ะดูกันเลยนะคะเนี่ยค่ะสีนะคะสีขาวโอโมสีขาวโอโมเหมาะมากๆเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะเข้าพรรษานี้เข้าพรรษานี้นะคะหรือว่าสวมใส่เข้าวัดทำบุญสวมใส่เข้าวัดทำบุญค่ะคุณลูกค้าค่ะคือสวยแล้วก็พรีเมียมมากๆสวยพรีเมียมมากๆเลยนะจ๊ะคุณลูกค้าจ๋านี่จ้ะกระดุมปั๊ม กระดุมปั๊มค่ะคุณลูกค้าค่ะกระดุมปั๊มสีขาวโอโมนะคะที่เป็นเซตเดียวกับที่เป็นเซตเดียวกับเสื้อเลยนะคุณลูกค้าขาจัดทำให้แบบพรีเมียมเลยนะคุณลูกค้าจ๋าเนี่ยค่ะจัดทำให้อย่างดีนะคุณลูกค้าขาเนี่ยค่ะคุณลูกค้าถามบอกว่าอ่ามีคุณลูกค้าท่านหนึ่งเนาะบอกว่าเอ่อ เขาเรียกว่าอะไร เผื่อ เนาะเผื่อไหมเผื่อไหมเผื่อเผื่อคืออ่าเราอาจจะนะคะใส่อาจจะหลวมไป หรือว่านะคะคับไปอะไรยังไงนะคะคุณลูกค้าขาดูก่อนชมก่อนเลยนี่จ้ะเราจะเผื่อให้นะคะ เผื่อให้เรียบร้อย เผื่อให้เรียบร้อยนะคะคุณลูกค้าขาเนี่ยค่ะถ้าหลวมนะคะคุณลูกค้านะคะวิ่งจักได้เลยนะคุณลูกค้าค่ะวิ่งได้เลยค่ะสวยๆแบบนี้เลยคุณลูกค้าขาเนี่ยค่ะเก็บทรงเพิ่มเติมได้เลยนะคะอกนะคะอกเอวสะโพกนะคะคุณลูกค้านะคะเก็บทรงได้เลยเนาะเผื่อเนื้อที่ไว้ให้แล้วนะคะเผื่อเนื้อที่ไว้ให้แล้วเนาะงานนะคะขออนุญาตแจ้งก่อนว่าเป็นงาน pattern เป็นงาน pattern นะคะเป็นงาน pattern ของทางร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้านะคะใส่อกเท่าไหร่ใส่อกเท่าไหร่อะไรยังไงนะคะคุณลูกค้าแจ้งเข้ามาได้เลยค่ะคุณลูกค้าค่ะนี่ค่ะ เห็นไหมสวยมากเลยนะคุณลูกค้าจ๋า สวยๆเลยนะคะ เก็บได้เลยนะคะ คุณลูกค้าใส่อกเท่าไหร่นะคะ คุณลูกค้าก็วิ่งได้เลยนะ วิ่งวิ่งวิ่งเก็บทรงได้เลยนะคะ ก็จะเป็นแบบว่าเนาะใส่ได้นะ คุณลูกค้าขานี่ค่ะ หรือว่านะคะจะเป็นบริเวณด้านอันนี้ด้านข้างเนาะด้านหลังนะคะ ตรงแกนหลัง ตรงแกนหลังเราก็จะมีนะคะทำเป็นสาบแบบนี้ทำไว้ให้ด้วยนะคุณลูกค้าขาเผื่อนะคะเผื่อคุณลูกค้านะคะ เก็บทรง เก็บทรงเพิ่มเติม เก็บทรงเพิ่มเติมนะคะ แบบว่าถ้าบริเวณโหนกหลังข้างหลังเนี้ยค่ะเนาะของผู้หญิงเราเนาะผู้หญิงเรานะคะ ถ้าเราไม่ได้ออกกำลังกายนะ ถ้าเราไม่ได้ออกกำลังกายเนี่ย เขาจะเรียกโหนกหลังเนาะใช่ไหม ของนุ่มอ่ะเขาเรียกว่ามันจะเป็นโหนกหลังเนี่ยตรงนี้ที่มันจะเป็นแผ่นมาขึ้นมาเนี่ยค่ะ มันจะเป็นเนื้อนูนๆขึ้นมาค่ะคุณลูกค้าค่ะมันจะมีโหนกหลังขึ้นเนาะถ้านะคะ ถ้าเราไม่ได้ออกกำลังกายหรือว่าเราไม่ได้แบบทำกิจกรรมอะไรเยอะแยะมากมายเนี่ยมันจะมีนะคุณลูกค้าค่ะมีมีจริง ๆ แค่ช่วงนี้ของนุ่มแบบเบาลง เบาลงเพราะว่านุ่มออกกำลังกายออกกำลังกายมากขึ้นกว่าเดิมนะคะคุณลูกค้าค่ะเพราะว่าเวลาเราใส่เสื้อผ้าไทยอะไรเงี้ยค่ะ มันไม่ค่อยสวยเนาะนุ่มก็เลยต้องออกกำลังกายเพิ่มเติมด้วยนะคะ คุณลูกค้าเนาะเนี่ยมันจะมีโหนกหลังตรงนี้นะคุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าก็เนาะถ้าเนี่ยเราก็ลองดูนะเราลองดูได้นะคะ แต่เป็นงาน pattern งาน pattern คือใส่ได้ใส่ได้ใส่ง่ายใส่สบายเพราะว่าทางร้านของเรานะคะ ตัดขายด้วย ตัดขายตัดจำหน่ายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่สาขานี้นะคะ ในปั๊มปตทสามแยกจุรีเวชที่นี่ใช่ไหมแล้วก็อีกสาขาหนึ่งก็ที่สาขาหอโหวดชั้นสามสาขาหอโหวดชั้นสามแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัดร้อยเอ็ดกำลังจะทำ zipline ด้วยนะคะ เข้าไปดูเข้าไปชมได้เลยนะว่าหอโหวดร้อยเอ็ดอยู่ที่ไหนอะไรยังไง คุณลูกค้าเข้าดูเข้าชมได้เลยนะ เข้าดูเข้าชมได้เลยนะคะ มันมีข้อมูลเยอะแยะมากมายเลยค่ะ มีศิลปินนะคะ ดาราศิลปินมาเยอะแยะมากมายจริง ๆ ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ เมื่อวันสองวันนี้ก็คุณกบนะคะ คุณกบทรงศิลป์นะคะ ก็พาภรรยามานะคะ คุณลูกค้าค่ะที่ร้อยเอ็ดเนาะหอโหวดร้อยเอ็ดนะคะ ร้านเรานะคะ ร้านของฝากร้อยเอ็ดอยู่ชั้นสามอ่ามีนะนะคะ มีสาขาที่จังหวัดหอโหวดร้อยเอ็ดเนาะตัดขายนะคะ ตัดขายนะ มันเป็นงาน pattern งาน pattern คือใส่ได้ แต่ถ้ามันหลวมไปหรือว่าอะไรยังไงนะคะ คุณลูกค้าก็ไปเก็บทรงเพิ่มเติมเหมือนที่นุ่มแจ้งไปได้เลยนะ ต้องขออนุญาตแจ้งแบบนี้นะคะ ขออนุญาตแจ้งแบบนี้นะคะ ไม่ใช่ว่าแบบว่าตัดแล้วก็จะมาเป็นทรงเป๊ะของคุณลูกค้าเลย มันก็เป็นตัวส่วนบุคคล เฉพาะเจาะจงเนาะ เฉพาะเจาะจงที่จะต้องแบบต้องการความเป๊ะเวอร์อย่างนี้มันเป็นไปไม่ได้เนาะคุณลูกค้าค่ะ เพราะว่ามันไม่ใช่งาน มันไม่ใช่งานสั่งตัดตัดเย็บที่เป็นเฉพาะบุคคลที่ราคาสูง ที่ราคาสูง อันนั้นนะค่าตัดเป็นพัน ค่าตัดเป็นพัน เพราะว่าจะเขาจะตีเป็นรายละเอียดเป็นเซนเลย ของเราเนี่ยตีรายรายละเอียดเป็นนิ้ว เป็นงาน pattern ที่ใครๆก็ใส่ได้ ใครๆก็ใส่ได้ที่ไม่ใช่แบบว่าจะต้องแบบเป๊ะ เอ เอส มันเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าตัวนี้เป็นงานผ้าไทย เป็นงานผ้าไทยผ้าไม่ยืด ผ้าไม่ยืด ผ้าผ้าไม่มีความยืดหยุ่นอะไรเลยนะคะ เป็นผ้าที่แบบว่าทรงใส่สบายๆนะคุณลูกค้าค่ะ เห็นไหมนุ่มไม่ต้องใส่หลวม เพื่ออะไร เพราะว่า การใส่นะคะการสวมใส่เสื้อผ้าเห็นไหมปลายแขนอย่างเงี้ยค่ะต้องให้มีเนื้อที่เหลือต้องให้มีเนื้อที่เหลือนะคะเวลาเรามอง หนึ่งถึงสอง นิ้ว หนึ่งถึงสอง นิ้วเพราะว่าอะไรมันจะไปเพิ่มไปเพิ่มเพิ่มเนื้อที่ให้ดูมันมีพื้นที่จะทำให้เราดูแขนเล็กลงนะคุณลูกค้าค่ะถ้าเราแบบว่าใส่รัดรัดแล้วก็แบบน้องใส่รัดใส่ฟิตอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นการเน้นมันเป็นการเน้นสัดส่วนที่ไม่สวยนะคุณลูกค้าค่ะนอกจากเราจะหุ่นดี เอล เอส เหมือนนางแบบอย่างนั้นนะที่เขาใส่เป็นแบบว่าชุดพลาสติกชุดอะไรอย่างนั้นนะคะมันก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะมันจะเป็นคนละแบบคนละงานเนาะขอทำความเข้าใจในรูปแบบเดียวกันนะคะคุณลูกค้านะ สำหรับคุณลูกค้านะคะที่สนใจสั่งตัดเสื้อนะคะคุณลูกค้าค่ะราคาจัดโปรโมชั่นพิเศษอยู่นะราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเฉพาะรุ่นนี้นะคะเฉพาะรุ่นนี้นะคะอยากให้คุณลูกค้านะคะได้มีเสื้อนะคะมีเสื้อทรงแขนกลีบบัวมีเสื้อทรงแขนบีบกลีบบัวนะคะได้สวมใส่ได้สวมใส่นะคะในเทศกาลงานบุญนี้นะนุ่มนะคะตั้งใจเลยตั้งใจเลยนะคะที่อยากให้คุณลูกค้านะคะมีเสื้อสีขาวสีขาวโอโม่ที่เป็นผ้าไหมผสมฝ้ายรุ่นนี้นะคะตั้งใจให้คุณลูกค้าเนาะนี่ค่ะ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะจากปกติ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะจำหน่ายอยู่หน้าร้านแล้วก็ที่สาขาหอโหวดจะราคานี้นะ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทไม่ขายนะคะสำหรับคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราค่ะ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทแต่คุณลูกค้าต้องโอนมาจำห้าร้อยบาทนะคะต้องโอนมาจำนะคะต้องเป็นคุณลูกค้านะคะที่สะดวกโอนมาจำห้าร้อยบาทนะทางร้านเราถึงจะตัดให้นะคะคุณลูกค้าขาเนาะขออนุ